ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up CRC อง CR7 จัดไปครับ 90 OTS โอ้ย ปาร์ตี้กุ๋ยจะโรย กุ๋ยจะโรยซับ เย้เฮียได้ปาร์ตี้กุ๋ยจะโลตัวเดียวกับกูเลยเฮีย ปาร์ตี้กุ๋ยจะโล แต่มึงต้องเอา91แล้วล่ะเพราะมึงจะเปิดการันตีต่อไง ไม่ต้องไปเสียดายหรอก3เลทไอ้เฮียเอ้ยแล้วก็ต้องเอามาพิกเซล จัดไปครับนาจาสิทธิ์เจ้าแม่จัด เยสได้เกียร์หมา เกียร์หมาโกโลวินครับ ไปเว้ย จาริน เยสได้โกโลวินไอ้เหี้ยขอบคุณ โกโลวินครับ เยสได้ซัมเมอร์กับเฮเกอร์เบิร์กกับเดยองไอ้ เอ้ยได้อาเจน่าซ้ำ ที่แพ็กโง่อะ ที่แพ็กโง่อะ เยสซ้ำสามตัว อย่างน้อยก็ได้โกเบลครับนักเลง จัดไปครับอุตเนะยาซึมิ อิมังโก อุตเนะยาซึมิ เอ้ยเฮียได้บล็อบบี้แอนตอนอลีซง มาครับครีมชอบกินขนมปังจัดไปครับ ชอบกินขนมปังก็ไม่บอก เอ้ยได้กุนโดกันว่ะเฮ้ยไม่แย่นะกุนโดกันไม่แย่ครับกุนโดกันไม่แย่ผมว่า คุ้มครับ กุนโดกันตัวเท่าไหร่วะ ตัวละ200,000 กว่าไม่แย่ครับไม่แย่เรทดีครับเรท เอ้ยได้อาลีซงว่ะเฮีย พอดีคลำครับ มาครับเมอร์เทน จัดไปครับเมอร์เทน เย้ไอ้เฮียได้กาตัวเฮ้ยแสมเคอะแสมเคอะ แสมเคอะแพงครับ 4-5 แสนผมจำได้เฮีย แสมเคอะแพงแสมเคอะแพงเฮียผมครับ rate ดีว่ะเฮ้ย rate เริ่มดีแล้วว่ะ แสนไอ้เฮีย200,000โทษทีครับ rate เริ่มดี EXM เย้ได้เบลลิงแฮมไอ้เฮีย rate ดีครับ rate ดีเฮียเฮ้ยได้เบลลิงแฮมว่ะไอ้เฮีย rate ดีครับ rate ดีเฮีย ไอ้เฮีย rate โคตรดีเลยว่ะไอ้เฮียได้เบลลิงแฮมครับไอ้เฮีย rate ดีครับเบลลิงแฮมอย่า quick อย่า quick มึงจะ quick เบลลิงแฮมเหรอไอ้เหี้ยอย่าครับอย่าไอ้เฮีย rate ดีว่ะได้เบลลิงแฮมครับไอ้สัตว์ ไปครับ TNK เย็ดได้ใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆได้คาร์ดิโอกรูเหี้ย เยสได้ล็อบตัสชีกว่ะก็พอได้นะล็อบตัสชีกครับ น่าจะประมาณ100,000ล็อบตัสชีก หมา หน่อยเว้ยโอบามา เยสได้93ตัว rate ดี ธนวัฒน์ จัดไปครับธนวัฒน์ จัดไปครับ เอ้ยได้ลาบิโออ่ะเฮีย rate ดีครับ rate โคตรดีเลยเฮียลาบิโอครับ rate ดีมากครับ หน่อยเว้ย ครับ IQ โชว์เมียกนานด้วยว่ะ เยสเฮียเออ เฮียเออ จะปาม เยสได้มาลาดว่ะไอ้เฮีย เออ มาครับ WB ลองดิก จัดไปครับลงดิกจัดไป ลงดิก เยสได้ปาร์ตี้กุ๋ยเจโลเฮียแก๊งผมมาเข้าแก๊งผมครับแก๊งปาร์ตี้กุ๋ยเจโลเฮียขอบคุณครับ อยากได้ซิมออนค้างไปเลยเฮีย ซิมออนกูค้างเลยตอน เอ้ยเฮียเออ จัดไปครับ เยสได้วาดี้ว่ะเจมี่วาดี้ยิงแรงขอบคุณครับเจมี่วาดี้ยิงแรงไอ้เหี้ย ตัว end game มารออย่างงี้ก็ต้องได้ตัว end game เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับ รวมพลคน end game ขอบคุณ KKK ด้วยครับยินดีต้อนรับสู่แก๊งกระโปงด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนกันนะครับขอบคุณสำหรับ member ด้วยจาก KKK นะครับจุ๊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 บ กับน้องกล้วยกาวใจ คุณตัวทองอลิซงแล้วกันครับ จัดไปครับน้องกล้วย เยสได้กาโตโต้หรือบูสเกตดีวะ กาโตโต้หรือบูสเกตดีวะ ไม่รู้อะแล้วแต่มึงแล้วกันไปเลือกเอาเองครับ ลงเยอะเลยใช่ครับผมติดยาครับผม ทำไมครับเค้กเอาหน่อยเว้ยชน CR7 หน่อย เมสซงเมสซี่ไป หน่อยเว้ย ไอ้แค่หน้าเดิมๆทั้งนั้นไอ้สัตว์ คุณครับ หน้าเดิมๆทั้งนั้นเด็ดเอ้ย นะครับแชมเปี้ยน จัดไปครับแชมเปี้ยน เย้ได้เปเป้ปอปมุกว่ะเฮ้ย rate ดีนะเปเป้วันนี้ไม่ออกแล้วนี่เพิ่งออกคนแรกแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า